พ่อเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าเบาหวานขึ้นจอประสาทตา แต่ดูสภาพตาพ่อแล้วดูจากพ่อมีฟอกไตด้วยเดี๋ยวหนูจะให้ดูว่าเบาหวานขึ้นตาเป็นยังไงเนาะอันนี้คือภาพของตาขวานะพ่อนะอันนี้คือขั้วตานะแม่นะแม่มาดูใกล้ๆก็ได้อันนี้คือลักษณะเบาหวานขึ้นจอประสาทตา
ค่ะ ใช่ค่ะ
บวกกับว่าภาวะที่พ่อเป็นเนี่ยคือมันมีน้ำตาลที่เคยสูงมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้พ่อน้ำตาลเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ก็ปกติอะค่ะอยู่ขั้นปกติ
อ๋อตอนเช้าฉีดยาเท่าไหร่คะ
สิบยูค่ะ
สิบยูตอนเย็นได้ฉีดไหม
ไม่ค่ะทั้งวันสิบยูมามาตั้งแต่ล้างช่องท้องไตเนี่ยเริ่มเริ่มฉีดน้อยลง
ไม่เลย อ่า จ้ะแล้วพ่อเคยอ่าเคยเคยเคยน้ำตาลสูงถึงเท่าไหร่คะ
ประมาณสามร้อยอะค่ะ
โอเคหนูจะบอกพ่อว่าวันนั้นน่ะที่สามร้อยเนี่ยนะ บวกกับเป็นไตด้วยมันแปลว่าร่างกายของเรามันมีน้ำตาลที่ค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันลดเนี่ยมันไม่ใช่จะลดแบบลงฮวบ
ค่ะ
ที่มันขึ้นตาแล้วนะอันนี้ตาขวานะแม่นะ
ค่ะ
อันนี้คือตาซ้ายตาซ้ายดูสงบลงเร็วมันน่าจะขึ้นไปพร้อมๆกันแต่มันลดลงแล้วตาซ้ายลดแล้วดังนั้นเอาเป็นว่าให้แม่ลดน้ำตาลแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันมันจะลดเหมือนตานี้
อ๋อค่ะ
โอเคไหม
แต่แต่
อย่างเงี้ยหนูก็แนะนำแม่ว่าให้ดูแลพ่อเหมือนเดิมคือดูแลเรื่องของการควบคุมอาหารให้มันเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ ค่ะ